ครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุนะครับ จากคุณพงศกรนะครับ คงเจริญ อันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อันนี้อยู่ต่างจังหวัดของเคอรี่จะขึ้นแค่เบอร์กับชื่อของลูกค้าเท่านั้น ปลายทางจะมีที่อยู่ของทางเราโหสภาพกล่องก็นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ บุบพอสมควร เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ว่าด้านในน่าจะตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาเป็นน่าจะเป็น macbook นะครับ อาการน่าจะเปิดไม่ติด ถือว่าห่อ bubble มาน้อยมากนะครับ อันนี้ไม่ได้ห่อเลยนะครับ แค่โปะมา ไม่โอเคนะครับ แบบนี้จะทำให้เครื่องบุบได้นะครับ อันนี้เป็น MacBook Air นะครับ มีร่องรอยการบุบนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรา
แล้วก็เราก็จะบอกว่า นู่นนี่นั่นไว้ตอนมาหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยนะบีพูดเลยนะ
ครับผม โอเคนะครับผม ตัวนี้เป็น MacBook Air นะครับ มีรอยบุบในส่วนของ Top Case นะครับ แล้วก็มีรอยในส่วนของจอนิดหน่อยนะครับ on ไม่ได้นะครับ ส่งมาตรวจเช็คหรือส่งมาซ่อมได้นะครับผมตามที่อยู่ทางร้านเราเลย บริษัท BBmac Service นะครับผม อาคาร White House แผนที่ร้านนะครับ สาขาราม แผนที่ร้านสาขารามนะครับ ด้านนี้เลย แล้วก็สาขารังสิตนะครับ ของเรามี 2 สาขานะครับผม แล้วก็ติดตามช่องเราได้ใน Channel YouTube ด้านล่างนะครับผม มีคลิปวิดีโอเยอะมากเลยนะครับ ทุก part ทุกรุ่นเลย เราซ่อมหมดเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปี 2011 นะครับผม เดี๋ยวให้คุณเข้าฟ่างไปลงในระบบก่อนนะครับ ว่าเครื่องรุ่นอะไรปีไหน แล้วก็มีอะไรติดมาบ้างในกล่องนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ เราก็จะลงระบบไว้โอเคนะครับ เดี๋ยวให้น้องข้าวฟ่างไปลงระบบนะครับ ตัวนี้เป็นของบริษัทนะครับ PTP นะครับผม ตัวนี้เป็นของบริษัทน่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า 2 เครื่อง เช็คอาการก่อนว่าเป็นอะไร ตัวนี้ห่อมาในรูปแบบที่ใหญ่นะครับ น่าจะมี 2 เครื่องมาส่งมาด้วยกันเลยโอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก compact นะครับ ตัวนี้จะเป็น Lenovo เดี๋ยวเรามาแกะ bubble ออกก่อนดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาแค่ตัวเครื่องนะครับ เปิดติดนะครับ หน้าจอแตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนในส่วนของชุดจอ LCD ในส่วนของ part โน้ตบุ๊กนะครับ เราก็มีอะไร compact นี้อาการเปิดไม่ติดโอเค ลงระบบก่อนได้นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น macbook นะครับผมแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ จะเป็นตัว 12 นิ้ว เปิดไม่ติด macbook 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2016 A1534 นะครับ ดูได้จากโมเดลด้านหลังนะครับ หรือ emmc นะครับผมจะมีเลขบอก ครับก็จะเป็นโค้ดตามปีของเขาเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชม part หน้านะครับว่าเรามาซ่อมอะไรกันการเขาเป็นยังไงบ้าง โอเค ติดตามชมตอนต่อไปครับผม